ก็เลยมีการไหว้พระเจ้าอ้อนวอนพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้า นี่คือศาสนาศรัทธา สอง อ่ามีการคิดศาสนาผีเนาะศาสนาผีก็มีความเห็นว่าเอาขับรถล้มจังซี่กับผีเฮ็ดป่วยมากกับผีเฮ็ดเฮ็ดหน้าสิได้เขาดีเขาบ่ดีก็ขึ้นอยู่กับผีไตแหกอันนี้คือศาสนาผีบ่แม่นศาสนาพุทธ ที่นี่ศาสนาพุทธเป็นจังได ศาสนาพุทธคือศาสนาแห่งปัญญาพิจารณาทุกอย่างด้วยเหตุและผล ในเกสปุตตสูตรหรือว่าในกาลามาสูตรเนี่ยบอกไว้ว่าหนึ่งอย่าเชื่อตามๆกันมาอย่าถือเอาเพราะเชื่อตามๆกันมาสองอย่าถือเพราะเชื่อตำรา อย่าอย่าเชื่อเพราะคนที่เว้าเนี่ยควรเชื่อถือที่อาตมาเว้าอยู่นี่ก็อย่าฟ้าวเชื่อโยมตรงตั้งเจ้าของเป็นประทีปเป็นแสงสว่างแล้ว ตั้งคำถามขึ้นแล้วหาคำตอบให้มันได้ในสิ่งที่เป็นไปหาเหตุและผลนั่นเองเพราะธรรมทั้งหลายเกิดแต่เหตุนี่คือหลักของพุทธศาสนา หลักของพุทธศาสนา